สวัสดีครับ วันนี้น้องจะได้มาทำ Popup สามมิติหรือ Popup ทรี ดี นะครับ ด้วยโปรแกรม PowerPoint นะฮะ บรรยายโดยวิสันต์ โพลุงโลดจาก YouTube Channel CIS Training แล้วก็เว็บ ซี ไอ เอส training ดอท คอม นะครับ ซึ่งในลักษณะของ Popup สามมิติหรือ Popup ทรี ดี เนี่ย เราจะมาทำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาก่อนนิดหนึ่งก่อนที่จะไปทำ ก็คือจะเป็นรูปภาพนะครับ รูปคนเนี่ยมายืนอยู่ตรงทะเลนะฮะ เบื้องเบื้องหลังนี่ก็จะเป็นชายหาดนะครับ ชายทะเลเนี่ย แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาทำเงาให้เขาจะได้มองเห็นว่าภาพเหมือนกับเอ่อเอามาตั้งไว้ที่ตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนกับเป็นสามมิติเนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดไฟล์มานะฮะ จะมีรูปคนแล้วก็รูปชายหาดชายทะเลนี่นะครับ ซึ่งในรูปคนตัวนี้เนี่ยเราจะมาทำตัดเอาเฉพาะส่วนข้างบนตัวนี้เพื่อที่จะมาต่อกับตรงพื้นน้ำเหมือนกับไปยืนอยู่ในน้ำในน้ำทะเลเนี่ยนะฮะ แล้วก็จะทำเงาให้เขานิดนึง มันเหมือนกับเป็นแสงที่มาทางด้านนี้นะครับทำให้รูปภาพตัวนี้เกิดเงาขึ้นมานะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือ ตัวรูปที่เป็น background หรือรูปชายหาดชายทะเลตรงนี้เนี่ย เราจะมาทำเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ แล้วก็จะมีกรอบให้เขาด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำก่อนอื่นน้องๆไปดาวน์โหลดไฟล์มาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำใน PowerPoint กันนะครับ ก่อนอื่นน้องๆไปดาวน์โหลดไฟล์มาก่อนนะครับ ชื่อ ซี เอส Popup ทรี ดี ดอท rar นะฮะ พอได้มาแล้วเนี่ยก็มาสร้างโฟลเดอร์ใน Drive C ก็ได้นะครับ โฟลเดอร์ชื่อ ซี เอส Popup ทรี ดี หรือจะเป็นชื่ออื่นก็ได้ที่ต้องการนะครับ จากนั้นก็ Copy ไฟล์จากโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยเอามาไว้ที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็แตกไฟล์นะครับ ก็คือคลิกเมาส์ปุ่มขวามือที่ไฟล์ตรงนี้ แล้วก็บอกว่าไป extract here นะฮะ น้องจะได้ไฟล์รูปภาพขึ้นมา สอง รูปด้วยกันนะครับ ก็คือรูปหนึ่งก็คือเป็น background นะครับ ลองมาดูหน้าตานิดหนึ่ง background ก็คือเป็นรูปนี้นะฮะ เป็นรูปชายหาดนะฮะ แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็คือเป็นรูปคนนะครับ ทีนี้พอได้ตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาสองรูปตัวนี้เนี่ยเข้าไปทำใน PowerPoint นะครับ หลังจากที่น้องๆ Download File แล้วก็ ไปสร้างโฟลเดอร์แล้วก็ก๊อปไฟล์เข้าไปในโฟลเดอร์แล้วก็แตกไฟล์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเรียกโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะครับ พอเรียกขึ้นมาแล้วนี่ก็กดฟังก์ชันคีย์ เอฟ สิบสอง นะครับ แล้วก็เซฟไฟล์เป็นชื่อ ซี เอส Popup ทรี ดี นะครับ ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ ก็คือ ซี เอส Popup ทรี ดี เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ตอนนี้นี่เราจะไปลบไอ้กรอบตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ไม่ได้ใช้นะ ไปคลิกที่ตรงนี้แล้วก็ delete ทิ้ง คลิกตรงนี้แล้ว delete ทิ้งนะครับ หรือจะไป เรียก new slide แล้วก็ไปเลือก blank ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คลิกแล้วก็ delete ทิ้งไปเลยก็ได้นะฮะ โอเค เราเซฟไปก่อน ทีนี้ตอนแรก น้องจะมาทำรูปคนซะก่อน นะฮะ รูปคนนี้ก็คือไป insert picture เข้ามา เข้าไปที่ drive C นะฮะ ไปที่ตรง ซี เอส Popup ทรี ดี นะครับ เอารูปคนเข้ามาก่อน คลิกรูปคนแล้วก็ insert นะครับ ถ้าถ้ามองไม่เห็นก็ไปเลือกตรงนี้ได้ นะฮะ เลือกตรงนี้จะเห็นว่าเป็นรูปอะไรนะครับ ซึ่งปกติมันจะเป็น detail มองเห็นแต่ชื่อไฟล์นะครับ รูปคนเข้ามาแล้วก็ insert นะฮะ ก็ได้รูปคนเข้ามาแล้ว เราไปคลิกรูปคนแล้วก็ไปที่มุมตัวนี้ฮะ จะเห็นลูกศรสองหัวนะ แล้วก็ drag ย่อ นะครับ ก็ ต้องการขนาดไหนก็เลือกได้นะครับ ทีนี้รูปคนตัวนี้เนี่ยสังเกตดู ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นกระดาษทึบนะครับ อลองไปทำตัวนี้ดูก็ได้ก็ได้ฮะ จะเห็นได้ชัด ไปคลิกที่ตรงพื้น สไลด์เนี่ยนะฮะ น้องคลิกขวามือแล้วก็ไปเลือก format background ที่ตรงนี้เนี่ยไปกำหนด transparency ก็ได้นะ จะเห็น ว่าตัวรูปคนตัวนี้ มันจะเป็นเป็นกระดาษทึบนะครับ เราก็จะทำให้เป็นเหมือนกับเป็นแผ่นใสนะฮะ ก็คือไปคลิกที่ตรงรูปคนนี้ แล้วก็ไปเลือก format ไปเลือก color ที่ตรง color นี่ไป เลือก set transparent color นะครับ แล้วก็เอา ตรง แหลมๆเนี่ยที่เป็นสีดำเนี่ยไปคลิกที่ตรงพื้นสีขาวนะครับ จะทำให้พื้นของ ที่เป็นกระดาษทึบเนี่ยของรูปภาพนี่นะฮะจะเป็นแผ่นใสแล้วนะครับ โอเคพอได้แล้วเนี่ยเราก็ไปเซตกลับไปเหมือนเดิมก็ได้นะฮะ อันนี้เราไปย่อขยายได้นะฮะตามที่เราต้องการ นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราไปเซตขนาดดูนิดนึง ดีไซน์แล้วก็ slide size นะครับ เป็น สิบหก ต่อ เก้า โอเค ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้พอได้แล้วเนี่ย เราก็จะไป ตัด รูปนะครับ ไป crop รูปให้เหลือเฉพาะส่วนนี้นะครับ ก็ไปที่ตรงคลิกที่รูปก่อน ไปคลิกคลิกที่ format แล้วก็ไป crop นะครับ crop นี่จะมีกรอบสีดำๆขึ้นมา แล้วก็ไปเลื่อนเมาส์ไปชี้ที่ตรงขีดข้างล่างเนี่ย จะเห็นเมาส์ pointer เป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็ drag ขึ้นไป ต้องการ รูปภาพขนาดไหนก็ crop เอาเฉพาะแค่นั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ ตัด ออกไปนิดนึงก็ได้นะฮะ แล้วก็คลิกข้างนอกนะครับ ก็จะได้รูปคนขึ้นมา ทีนี้รูปคนตรงนี้เนี่ยเราต้องการทำเงาของเขานะครับ ในการกำหนดเงาตัวนี้เนี่ย ก็ไปที่ตรง รูปภาพตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่ตรง แท็บ Format ก่อนนะครับ ไปที่ Picture Effects นะครับ แล้วก็ไปเลือก Shadow นะ Shadow จะมีให้เลือกหลายอย่าง ถ้าเป็น Shadow อย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นเงา เงาของรูปคนทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ที่เราต้องการเงาก็คือ จะอยู่ด้านล่างนี้นะฮะ จะมีบอกว่าเป็น perspective นะครับ เอารูปนี้หรือจะเป็นรูปนี้นะฮะ คือถ้าเป็นรูปนี้เงาก็จะไปทางขวา ถ้าเป็นรูปนี้เงาไปทางซ้ายนะครับ ถ้าเป็นรูปนี้ก็เงาอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็อยู่ข้างข้างหน้านะครับ อยู่ข้างหน้าไปทางขวา อยู่ข้างหน้าไปทางซ้ายนะ เราเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ พอเลือกตัวนี้แล้วเนี่ย เราต้องการเงาให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นไหม ถ้าต้องการนะครับ ก็ไปที่ตรง ด้านนี้นะครับ จะมีให้เลือกก็คือตรง เงา Shadow นี่ไปเลือกเป็น Shadow Option นะครับ Shadow Option ก็คืออยู่ตรงนี้แหละนะฮะ ทีนี้ตรง Shadow Option ตัวนี้นี่ สิ่งที่หน้าที่ต้องเลือกก็คือ ตรง Transparency นะฮะ Transparency ก็คือคล้ายๆกับว่าเงาตัวนี้เนี่ย มันจะโปร่งโปร่งแสงนะครับ โปร่งแสง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้องการสัก เจ็ดสิบ ก็จะชัดขึ้นนะฮะ ถ้าเป็นสัก ยี่สิบ เงาก็จะเข้มขึ้นนะครับ อันนี้เราเซตเป็นสัก เจ็ดสิบ ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น หกสิบ อันนี้ก็น้องเลือกเอานะครับ แล้วเสร็จแล้วนี่อีกตัวหนึ่งก็คือ อส่วนของ blur นะครับ blur นี่เขากำหนดเป็นหก point นะฮะหก point นี่ก็คือขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปกำหนดเป็นสัก สาม นะฮะ ความเบลอก็จะ เบลอน้อยลงนะฮะก็จะชัดชัดขึ้นนะครับสมมติว่าเป็นสักหนึ่ง ก็จะชัดขึ้นถ้าเป็น สิบล่ะ ก็จะเบลอมากขึ้นนะครับอันนี้เราก็ไปเซตเป็นสามแล้วกันนะฮะ พอเซตเสร็จแล้วเนี่ย นะครับก็จะได้รูปแล้วก็จะมีเงาและเงาที่ชัดเจนขึ้นนะจะทำให้มองเห็นเป็นภาพสามมิติมากขึ้นนะครับ โอเคเราเซฟไปก่อน พอเสร็จเรียบร้อย เราก็อันนี้เก็บไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำ รูปนะฮะที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยนะครับ ขั้นต่อมาก็จะไปทำรูปเหมือนเป็นรูปถ่ายนี่นะฮะ ก็คือ เราจะไป insert แล้วก็ไปเลือก shape นะครับ shape แล้วก็ไปเลือกที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี่นะฮะ แล้วก็มา drag ก็น้องๆก็กะดูนะฮะว่าต้องการสักขนาดไหน พอ drag เสร็จเรียบร้อยเนี่ย จะมีจุดตรงสีเหลืองตัวนี้ เราสามารถที่จะไป ย่อ ขยายหรือปรับ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวเราจะเอารูป รูปถ่ายที่เป็น ชายหาดหรือน้ำทะเลเนี่ยนะครับมาก็คือเข้าไปที่ตรง เอาตัวนี้เอาเอา shape outline ก็คือ ขอบตัวนี้สีของขอบนี่ออกไปก่อนนะครับ ก็คือไปเลือกเป็น no outline นะฮะก็คือจะไม่มีขอบนะครับ จากนั้นก็คือ เราไปกำหนด shape fill นะฮะ shape fill นี่ก็คือใส่พื้นตัวนี้เนี่ยพื้นของ สี่เหลี่ยมคางหมูตัวนี้เนี่ยต้องการเป็นสีอะไรไปเลือกสีได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการเลือกสีแล้วก็ไปเลือกเป็น picture แทนนะครับ ในส่วนของ Picture นี้ก็คือเป็นไฟล์ที่เป็น background เนี่ยนะฮะ ก็ไปเลือก from file นะฮะ browse ขึ้นมา pic ก็คือ picture background ตัวนี้ก็ไปคลิกเลือกแล้วก็ insert เข้ามานะเพราะก็จะได้ พื้น ที่เป็นรูป ชายทะเลเนี่ยนะครับ ทีนี้รูปชายทะเลตัวนี้เนี่ยเราต้องการเฉพาะที่เป็นน้ำน้ำทะเลแล้วก็พื้นทรายไอ้ตรงท้องฟ้าตัวนี้ไม่เอานะฮะ เพราะนั้นก็คือไป crop ทิ้งไปนะครับ ก็ไปคลิกตัวนี้ให้มัน active ซะก่อนนะครับ น้องก็ไปคลิกที่แท็บ format แล้วก็ไปที่ crop นะฮะ ก็จะคล้ายๆกับการ crop รูปเมื่อกี้นะครับ เราก็ไปที่ตรงนี้ฮะ เลื่อนไปที่ตรงนี้ จะเห็น mouse pointer เป็นรูปนี้นะฮะ แล้วก็กดปุ่มซ้ายมือของเมาส์ แล้วก็ drag ออกมา เอาเฉพาะถึง ตัวนี้นะฮะ ตัดไอ้ตัวนี้ออกไป เสร็จแล้วนี่เราก็ไปขยายตัวนี้ออกไป นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะ ต้องการรูปไซส์ขนาดไหน อันนี้เราไปปรับได้นะครับ พอได้รูปตัวนี้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปทำกรอบนะครับ ทีนี้ตัวกรอบตัวนี้เนี่ยเราจะใช้วิธี Copy ตัวนี้ขึ้นมาอีกรูปหนึ่งนะฮะ ไปคลิกรูปตัวนี้ก่อน Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ไปที่ตรง จุดกลมๆตัวนี้ฮะ จะเห็น mouse pointer เป็นลูกศรสองหัวนะ กดชิปค้างไว้แล้วก็ขยาย หรือจะขยายไป ดูนะฮะ ขณะที่ขยายไปเนี่ย สังเกตดูว่าจะมีขอบตรงนี้อยู่นะครับ ขอบที่อยู่ตรงนี้ที่เป็น ด้านนอกตรงนี้ เราก็ไปปรับให้มัน มีขนาดเท่ากันนะครับ เห็นไหมฮะ กดเมาส์ค้างไว้นะครับ มีขนาดเท่ากัน พอได้ตัวนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปกำหนด ใส่สีให้เขานะครับ สีให้เขานี่ก็คือไปที่ตรง เทสีนี่ก็ได้นะครับ เทสี หรือจะไปที่ตรง Home ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ไปเลือก Shape Fill นะครับ ถ้าถ้าถ้า Format Picture ตัวนี้อยู่ก็ไปเลือก Fill อ่า Format ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Shape Fill แล้วก็ไปเลือกเป็นสีขาวนะครับ จะทำให้ สี่เหลี่ยมคางหมูตัวนี้เป็นสีขาว จากนั้นเราก็จะส่งรูปภาพตัวนี้ ไปอยู่ด้านหลังรูปชายทะเลนะครับ ก็คือ คลิกแล้วก็คลิกเมาส์ปุ่มขวามือ ไปเลือกบอกว่า send to back send to back อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหม ทีนี้เราก็จะไปคลิกที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดชิปแล้วก็คลิกตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็จะไป select รูปสองรูปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการกรุ๊ปรูปสองรูปตัวนี้อยู่ด้วยกันนะ ถ้าถ้าไม่ได้นะ น้องทำอย่างนี้ drag mouse นะฮะ คลุมตัวนี้ก็ได้นะ มันจะ select สองอันนะครับ ถ้าเรามองไม่เห็น ก็คลิกเมาส์ปุ่มขวามือแล้วก็ไปเลือก กรุ๊ปนะครับ ไปเลือกกรุ๊ปอีกทีหนึ่ง นะฮะ ก็จะได้ ตรงนี้แหละนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรา ก็จะเอารูปภาพตัวนี้ มาวางไว้ นะฮะ พอมาวางไว้นี่สังเกตดูว่ารูปตัวนี้จะอยู่ด้านหลังใช่ไหมฮะ เราก็คลิก ปุ่มเมาส์ปุ่มขวามือของรูปนี้นะฮะ แล้วก็บอกว่า bring to front อันนำมาอยู่ข้างหน้านะครับ เห็นไหมมันอยู่ด้านหน้า ก็จะได้ รูปภาพตรงนี้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเซฟไปก่อน ก็จะได้ละทีนี้ตรงนี้มันมองไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวเราจะไปทำพื้นด้านหลังเนี่ยให้เป็นสีดำนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำพื้นเป็นสีดำนะครับหรือเป็นสีอื่นๆตามที่น้องต้องการก็ได้ก็คือไปคลิกที่ตรงพื้นขาวๆตรงนี้แล้วก็คลิกเมาส์ปุ่มขวามือไปเลือก format background นะครับ แล้วก็จะได้ format background ตัวนี้ขึ้นมา ตรง fill นี่ก็คือเป็นการเทสีเนี่ยต้องการเป็น solid fill ก็คือเป็นสีสีที่เรากำหนดไว้หรือเป็น gradient เป็นอะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปเลือก บอกว่าเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำ ก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะทีนี้เราก็ไปปรับนิดนึงก็ได้นะพวกนี้นี่เราสามารถที่ปรับได้ต้องการปรับ รูปภาพต้องการ ย้ายนะรูปคนต่างๆพวกนี้ได้นะครับ นะเวลาที่เรามองตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับ ภาพถ่าย ที่เป็นชายหาดเนี่ยมาวางแล้วก็มองเป็นลักษณะเป็น perspective นะครับก็คือมองออกไปข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยนะเหมือนกับเราวางที่พื้นนี่นะฮะแล้วก็เอารูปภาพตัวนี้มาตั้งนะเป็น pop up มันจะมองเห็นเป็นภาพสามมิติยิ่งโดยที่เราไปกำหนดเงาที่ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะก็คือว่าถ้ามีแสงจากตัวนี้มาเนี่ยทำให้รูปภาพตัวนี้เกิดเงาขึ้นมานะครับมองเห็นเป็นภาพสามมิติพวกนี้น้องๆก็ไปปรับเปลี่ยนได้นะครับเช่นไปย่อไปขยายคนไปอะไรต่างๆพวกนี้ได้นะฮะ ก็เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ จัดการให้ ตามที่ต้องการนะไม่ว่าจะเป็นสีพื้นนะฮะ หรือที่เป็นขนาดของรูปวิวตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการเซฟไปนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่า น้องทำยังไม่คล่องนะครับก็ลองย้อนกลับไปดูวิดีโอใหม่นะครับแล้วลองทำอีกสัก สี่ห้ารอบนะครับพอได้แล้วพอได้ไอเดียนะฮะรู้วิธีการทำคล่องแล้วเนี่ย น้องก็ลองไปเอารูปถ่ายของตัวเองนะฮะที่ไปเที่ยวที่ไป ทำกิจกรรมต่างๆพวกนี้มาทำเป็นลักษณะของ Popup สามมิติ ซึ่งทำได้ไม่ยากนะครับใน PowerPoint นะฮะ เสร็จแล้วนี่เราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ สวัสดีครับ